ในเรื่องเกี่ยวกับความหมายลักษณะและก็ประเภทของข้อมูลนี้นะคะ การเก็บรวบรวมข้อมูลเป็นกระบวนการที่ได้ข้อมูลมาเพื่อตอบสนองวัตถุประสงค์ของการวิจัยค่ะ ทีนี้การเก็บรวบรวมข้อมูลอาจจะเป็นการเก็บข้อมูลโดยตรงนะคะ จากการสัมภาษณ์หรือว่าการสังเกตหรือว่าการทดลองก็ได้ค่ะนะคะ หรือว่าอาจจะมีการรวบรวมข้อมูลที่มีผู้อื่นได้เก็บไว้แล้วตามแหล่งข้อมูลต่างๆ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกขององค์กรด้วยเนาะแต่ไม่ว่าข้อมูลที่ได้มาจากการเก็บข้อมูลจากการรวบรวมข้อมูลจะต้องคำนึงถึงอะไรคะสำคัญมากเลยค่ะ ความสอดคล้องของการนำข้อมูลไปใช้นั่นเองค่ะ เรามาดูสาระสำคัญแรกของความหมายของข้อมูลกันนะคะ ว่าข้อมูลหมายถึงอะไร ในที่นี้เนี่ยนะคะก็จะมีคนให้ความหมายของข้อมูลไว้มากเลยครูสรุปให้ว่าข้อมูลหรือว่า Data จะหมายถึงสิ่งที่ทราบอยู่แล้ว หรือข้อเท็จจริงซึ่งปรากฏอยู่ในรูปของสถิติตัวเลขหรือไม่เป็นตัวเลขนะคะ เช่นอะไร เช่น บริษัท A จำกัดได้โครงสร้างองค์กรประกอบด้วยฝ่ายต่างๆ คือฝ่ายตลาด ฝ่ายบุคลากร ฝ่ายบัญชี ฝ่ายผลิต ฝ่ายธุรการ เป็นต้นนะคะ แล้วก็บริษัท A นะคะจำกัดมีพนักงาน ยี่สิบห้า คน ข้อที่สาม บริษัท A จำกัดมียอดขายเฉลี่ย สองร้อย ล้านต่อปีนะคะ อย่างนี้เป็นต้นเนาะ ดังนั้นตัวอย่างข้างต้นจัดเป็นข้อมูลทั้งสิ้นเพียงแต่แสดงในรูปแบบที่แตกต่างกันเท่านั้นค่ะ เป็นยังไงเหรอครู เราจำแนกประเด็นตรงนี้ออกได้เป็นสามประเด็น ประเด็นแรกเราไปดูที่การแสดงในลักษณะที่เป็นความจริงใช่ไหมคะ ที่ไม่เป็นตัวเลขนะคะ ข้อสองล่ะ แสดงข้อมูลในรูปตัวเลข คือจำนวนพนักงาน ยี่สิบห้า คนนะคะ แล้วก็ส่วนข้อที่สามเนี่ยเราจำแนกได้ว่าเป็นข้อมูลที่แสดงในรูปของสถิติที่เกิดจากการเก็บรวบรวมข้อมูลหลายๆรายการ หรือเกิดจากชุดของข้อมูลซึ่งเป็นผลรวมของรายการการขายตลอดทั้งปี เห็นไหมคะ คุณชัดเจนนะ คุณมองออกไหม คุณนึกภาพตามทันไหมคะ หัวข้อที่สองค่ะ ลักษณะของข้อมูล จากความหมายของข้อมูลจะเห็นว่าข้อมูลสามารถที่จะแบ่งออกเป็นสองลักษณะด้วยกันนะคะ คือหนึ่งค่ะ ข้อมูลที่เป็นตัวเลข แล้วก็อันที่สองค่ะ ข้อมูลที่ไม่เป็นตัวเลขนั่นเองนะคะ หรือว่าถ้าเราจะมองตรงนี้ก็คือถ้าเป็นงานวิจัย ข้อมูลที่เป็นตัวเลขก็คือการวิจัยเชิงปริมาณ ถูกต้องไหม แล้วก็ถ้าเป็นข้อมูลแบบไม่มีตัวเลข ส่วนใหญ่จะเป็นตรงนี้เราก็จะชัดเจนว่าถ้าเป็นงานวิจัยก็คือการวิจัยเชิงคุณภาพนั่นเองค่ะ ทีนี้ลักษณะของข้อมูลนะคะ ตามหลักสากลของการวิจัยเขาบอกว่ามีแบบไหนนะคะ เรามาดูกันตรงนี้นะ เขาบอกว่าข้อที่หนึ่ง ข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะคะ สามารถที่จะใช้หน่วยการวัดเพื่อวัดปริมาณ เช่นอายุ รายได้ขนาดของครอบครัวน้ำหนักเป็นต้นนะคะข้อมูลที่ไม่เป็นตัวเลขนะคะหรือว่าถ้าเป็นงานวิจัยก็คืองานวิจัยเชิงคุณภาพเนาะจะไม่มีหน่วยการวัดแต่สามารถที่จะจำแนกตามความแตกต่างของข้อมูลแต่ละรายการได้นะคะสถานภาพการสมรสสถานภาพทางสังคมทัศนคติอาชีพถิ่นที่อยู่ดังนี้นะทีนี้ในส่วนของการเจาะลึกลักษณะข้อมูลประเภทที่เป็นข้อมูลตัวเลขล่ะนะคะตรงนี้ครูสรุปมาให้นะคะหลักสากลของงานวิจัยนี่นะคะเขาบอกไว้ว่าข้อมูลที่เป็นตัวเลขมีจำแนกออกเป็นสองลักษณะด้วยกันค่ะคุณมีลักษณะที่หนึ่งก็คือข้อมูลที่ต่อเนื่องกับลักษณะที่สองคือไม่ต่อเนื่องอ่ะลักษณะของตัวเลขก็จะมีสองต่อเนื่องกับไม่ต่อเนื่องนะทีนี้เรามาดูว่าข้อมูลแบบต่อเนื่องนี่เป็นแบบไหนอ่ะคุณมาดูตรงนี้นะอ่ะหลักวิจัยสากลเขาบอกว่าเป็นข้อมูลที่ต้องการความละเอียดและความถูกต้องมักใช้กันกับงานวิจัยวิทยาศาสตร์ซึ่งความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยจะทำให้ข้อสรุปที่ได้แปรเปลี่ยนไปเช่นน้ำหนักของยาหนึ่งเม็ดหรือสารเคมีที่จะนำมาผสมเพื่อก่อให้เกิดปฏิกิริยาทางเคมีอย่างนี้นะคะเขายกตัวอย่างมาหรือว่าตัวเลขไม่ต่อเนื่องล่ะตัวเลขไม่ต่อเนื่องใช่ไหมก็อย่างไรตัวเลขไม่ต่อเนื่องก็คือเราจะมองไปที่ธรรมชาติของข้อมูลนั้นๆจะเป็นข้อมูลต่อเนื่องได้หรือไม่ต่อเนื่องก็จะขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการใช้ข้อมูลเป็นหลักค่ะเพราะต้องการความละเอียดมากก็ต้องใช้ข้อมูลแบบที่เป็นข้อที่หนึ่งคือความต่อเนื่องเช่นยาหนึ่งเม็ดนะมีปฏิกิริยาต่อมนุษย์ที่กินเข้าไปถูกไหมแล้วทีนี้ส่วนผสมต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะมากเลยถ้าเราใส่ส่วนผสมถูกต้องนะคะคนกินก็สุขภาพดีแบบนี้เราเรียกว่าต่อเนื่องนี่ข้อมูลไม่ต่อเนื่องเนี่ยนะคะเขาบอกว่าอาจจะอนุโลมได้อนุโลมได้จากอะไรเราก็จะหยิบยกข้อมูลที่ต่อเนื่องอะค่ะแต่ว่ามาตัดเป็นช่วงๆยังไงเหรอเรามาดูตรงนี้นะข้อมูลแบบไม่ต่อเนื่องส่วนข้อมูลที่เป็นข้อมูลแบบไม่ต่อเนื่องเนี่ยนะคะอย่างแท้จริงนั้นจะมีลักษณะของการแบ่งแยกได้อย่างชัดเจนแบ่งแยกยังไงเหรอครูอย่างเช่นนะคะสมมติว่าสมมติคุณบีนะคุณบีมีรถยนต์หนึ่งคันข้อมูลแบบไม่ต่อเนื่องมักจะใช้กับการวิจัยทางสังคมศาสตร์ค่ะฉะนั้นก่อนหน้าที่จะเก็บข้อมูลจึงต้องเข้าใจถึงลักษณะของข้อมูลก่อนทั้งนี้เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำนะคะตรงตามวัตถุประสงค์หากข้อมูลที่มาไม่ถูกต้องขั้นตอนการวิเคราะห์และก็การแปลความหมายจะผิดพลาดไปด้วยนะคะตรงนี้คุณสังเกตไหมถ้าเป็นลักษณะของข้อมูลต่อเนื่องถ้าในกรณีของรถยนต์เนี่ยนะคะเขาก็จะมีการต่อเนื่องว่าอย่างเช่นบริษัทกผลิตรถยนต์ยี่ห้อหนึ่งขึ้นมานะคะแล้วก็นะคะคุณบีเป็นไงคะไปซื้อรถยนต์มาเนี่ยเห็นไหมคะก็จะมีการต่อเนื่องอยู่สามระดับถูกปะแต่นี้ถ้าเป็นข้อมูลที่ไม่ต่อเนื่องเราจะตัดออกมาจากส่วนหนึ่งของต่อเนื่องได้เลยอย่างเช่นยังไงอย่างเช่นก็เราไม่ต้องไปดูว่าบริษัทไหนผลิตรถยนต์อะไรนะคะแล้วมาถึงคุณบียังไงถูกไหมเราก็จะไม่ต้องดูตรงนั้นเราก็จะตัดตอนเลยว่าโอเคคุณบีมีรถยนต์หนึ่งคันจบอะไรเงี้ยนะคะนั่นคือข้อมูลนะคะอาจจะเป็นตอนเดียวก็ได้หรือว่าต่อเนื่องมาแต่ว่าเราตัดเป็นช่วงนะคุณ ตรงนี้คุณมองเห็นภาพเนาะมาดูที่หัวข้อที่สามนะคะข้อพิจารณาในการเลือกใช้ข้อมูลเนื่องจากข้อมูลมีหลายประเภทค่ะและมาจากแหล่งต่างๆกันการพิจารณานำข้อมูลมาใช้นะคะจึงต้องคำนึงถึงความถูกต้องความทันสมัยและค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นหากข้อมูลที่ได้มาขาดความเชื่อถือและขาดความถูกต้องแล้วจะกระทบต่อขั้นตอนต่างๆของการวิจัยการเก็บรวบรวมข้อมูลจึงต้องสอดคล้องกับวัตถุประสงค์กรอบแนวความคิดสมมติฐานและการวิเคราะห์ข้อมูลดังรายละเอียดต่อไปนี้ค่ะเรามาดูหัวข้อแรกนะคะในส่วนของการเก็บรวบรวมข้อมูลกับวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะข้อพิจารณาในการเลือกใช้ข้อมูลเราจำแนกออกเป็นสามประเด็นด้วยกันหนึ่งค่ะการเก็บรวบรวมข้อมูลกับวัตถุประสงค์ของการวิจัยสองค่ะการเก็บรวบรวมข้อมูลกับกรอบแนวความคิดและสมมติฐานและข้อที่สามค่ะการเก็บรวบรวมข้อมูลกับการวิเคราะห์มีสามประเด็นมาดูการสรุปย่อยๆของหลักการวิจัยสากลดีไหมคะว่าการเก็บรวบรวมข้อมูลกับวัตถุประสงค์ของการวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าอะไรอ่ะเรามาดูตรงนี้นะคะข้อแรกเลยการเก็บรวบรวมข้อมูลกับวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะเขาบอกว่าวัตถุประสงค์ของการวิจัยเนี่ยจะเป็นกรอบของการเก็บรวบรวมข้อมูลเลยทีเดียวหากวัตถุประสงค์ของการวิจัยที่คุณเขียนขึ้นมาที่นักวิจัยกำหนดขึ้นมานี่นะคะมีการทราบถึงพฤติกรรมอย่างเช่นถ้าต้องการศึกษาในเรื่องของการซื้อของผู้บริโภคนะคะดังนั้นกรอบของการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยจะมุ่งไปที่อะไรคะพฤติกรรมการซื้อถูกไหมนั่นแหละค่ะอย่างเช่นอะไรพฤติกรรมการซื้อเช่นใครเป็นคนซื้อซื้อที่ไหนนะคะซื้อเมื่อไรนะคะซื้อทำไมถึงซื้อซื้ออย่างไรซื้อบ่อยเพียงใดอะไรประมาณนี้เขาจะเก็บข้อมูลหมดเลยนะคะแล้วผลที่ได้นั่นแหละค่ะจะเป็นข้อมูลที่จะนำไปพิจารณาต่อหรือว่ามีประโยชน์ต่อไปเนาะในส่วนของการเก็บข้อมูลในหัวข้อที่หนึ่งเนี่ยนะคะก็จะเป็นเป็นไปอย่างไรเป็นไปอย่างเขาจะมองดูที่วัตถุประสงค์ของการทำวิจัยว่าเขาทำงานวิจัยนี้ไปเพื่ออะไรหรือว่าถ้าคุณทำวิทยานิพนธ์คุณทำไปเพื่ออะไรแล้วเวลาเก็บข้อมูลนะคะเราจะลงรายละเอียดย่อยลงมาเพื่อให้ตรงกับวัตถุประสงค์ที่เราต้องการทำนะคะปัญหาการวิจัยนั่นเองนะคะในแต่ละครั้งนะคะว่ามีจำนวนมากน้อยเท่าไหร่ถ้าวัตถุประสงค์ของคุณเยอะมีมีหนึ่งข้อคุณก็ตอบได้แค่หนึ่งข้อนะคะทำแค่ตรงนั้นก็จบแต่ถ้าวัตถุประสงค์ของคุณมีสามเนี้ยแสดงว่าเวลาคุณเก็บข้อมูลตรงนี้คุณก็จะต้องตอบคำถามทั้งสามอันนี้ชัดเจนไหมคะฉะนั้นการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะจะต้องครบถ้วนแล้วก็จะนำมาตอบแต่ละวัตถุประสงค์ของคุณได้นะถ้าคุณมีสี่วัตถุประสงค์เนี่ยคุณก็ต้องทำเก็บรวบรวมข้อมูลทั้งหมดให้ให้ครบถูกปะแล้วก็เวลาคุณสรุปก็ต้องต้องมีสี่แล้วก็เวลาอภิปรายผลเสนอเนี่ยก็ต้องมีสี่เนี่ยค่ะเห็นไหมคะมันจะมีความต่อเนื่องของข้อมูลอยู่เนาะเรามาดูข้อพิจารณาในการเลือกใช้ข้อมูลหัวข้อที่สองกันนะคะการเก็บรวบรวมข้อมูลกับกรอบแนวคิดและสมมติฐานค่ะการเก็บรวบรวมข้อมูลนอกจากจะต้องสอดคล้องกับวัตถุประสงค์แล้วนะคะยังต้องมั่นใจได้ด้วยว่าข้อมูลที่เก็บมานั้นนะครบถ้วนนะคะแล้วก็จะต้องมีการตอบตามกรอบแนวความคิดหรือว่าสมมติฐานที่เรากำหนดไว้ด้วยนะแล้วกรอบแนวความคิดและการตั้งสมมติฐานที่ระบุไว้จะเป็นตัวระบุถึงตัวแปร ที่ต้องการเก็บค่ะ เช่น ต้องการพิสูจน์ว่าคนที่มีรายได้สูงจะใช้จ่ายเงินไปกับการท่องเที่ยวมากกว่าคนที่มีรายได้ต่ำอ่ะสมมติอย่างนี้นะ เราตั้งสมมติฐานแบบนี้ ดังนั้นในที่นี้นะคะ ระดับรายได้จะเป็นตัวแปรที่ผู้วิจัยต้องการเก็บถูกต้องไหมคะ ทีนี้ถ้าเป็นตรงนี้ปั๊บเนี่ยเราจะต้องไปดูที่ระดับรายได้และการใช้จ่ายในกิจกรรมการท่องเที่ยวจะเป็นข้อมูลที่ต้องการเก็บนะคะ เก็บรวบรวมมา ดังนั้นนักวิจัยอาจจะต้องศึกษาถึงตัวแปรอื่นๆที่อาจจะมีความสัมพันธ์กับค่าใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวนะคะ มีอะไรบ้าง มีแยกออกเป็นเพศหญิงเพศชายอะไรเงี้ย ระดับการศึกษาจบการศึกษาระดับไหนมีส่วนเกี่ยวข้องไหมกับการที่มีรายได้นะคะ กับการที่มีการใช้จ่ายกับการท่องเที่ยวสัมพันธ์ไหม หรือว่าสถานภาพการสมรสอย่างนี้เป็นต้นนะคะ มีความสัมพันธ์ไหมนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของอะไรคะ แนวคิดในการเที่ยว สมมติฐานในการเที่ยวที่เรากำหนดไว้นะคะ อย่างนี้เป็นต้นมันจะมีความเชื่อมโยงกัน แล้วการนำตัวแปรอื่นๆที่คาดว่าจะมีความสัมพันธ์กับค่าใช้จ่ายในกิจกรรมการท่องเที่ยวมาพิจารณาเนี่ยค่ะ จะทำให้ข้อสรุปนำไปใช้ในการโฆษณานะคะ และแก้ปัญหาได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ มาที่หัวข้อที่สามค่ะ การเก็บรวบรวมข้อมูลกับการวิเคราะห์นะคะ ในบางกรณีนะคะ ข้อมูลการเก็บรวบรวมมาอาจจะไม่สามารถที่จะตอบสนองตามวัตถุประสงค์และข้อสมมติฐานในการวิจัยได้ จึงจำเป็นค่ะต้องผ่านการวิเคราะห์ด้วยวิธีการเหมาะสมก่อน เนื่องจากข้อมูลแต่ละประเภทนะคะ จะเหมาะกับเทคนิควิธีวิเคราะห์แตกต่างกัน เช่น ข้อมูลแบ่งกลุ่มจะใช้กับการทดสอบสมมติฐานที่ใช้ตารางไขว้นะคะ หรือว่าข้อมูลแบบร่าง หรือว่าข้อมูลแบบช่วง หรือข้อมูลแบบอัตราส่วน จะใช้เทคนิคการวิเคราะห์แบบถดถอยหรือสหสัมพันธ์ค่ะ